เคล็ดลับการต่อรองราคาสินค้าจากจีนกับ Ariyayapreorder ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้จะมาแนะนำเคล็ดลับการต่อรองราคาสินค้าจากจีนโดยเฉพาะแพลตฟอร์ม หนึ่งหกแปดแปด Taobao Tmall และอาลีบาบาค่ะ เป็นทักษะที่จะช่วยพี่ๆลดต้นทุน และเพิ่มกำไรในการนำเข้าสินค้าจากจีนนะคะ เคล็ดลับจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย
หนึ่ง ศึกษาราคาตลาดและเปรียบเทียบราคา ตรวจสอบราคาสินค้าจากหลาย ๆ เว็บไซต์ เช่น Taobao Tmall หนึ่งหกแปดแปด และอาลีบาบา เปรียบเทียบราคาสินค้าเพื่อหาราคาสินค้าที่เหมาะสม ข้อ สอง ค่ะ สั่งซื้อจำนวนมากเพื่อเพิ่มอำนาจการต่อรอง ผู้ขายมักยอมลดราคาสินค้าให้กับคำสั่งซื้อที่สั่งซื้อในปริมาณมาก ทั้งนี้พี่ๆสามารถสอบถามเกี่ยวกับจำนวนสินค้าที่ผู้ขายยินดียอมลดราคาให้ได้นะคะ สาม ค่ะ ต่อรองพร้อมเงื่อนไขอื่น ๆ นอกจากราคาสินค้านะคะ พี่ๆยังสามารถต่อรองค่าขนส่งฟรีในจีน การแถมสินค้า และการใช้บรรจุภัณฑ์ที่พี่ต้องการได้นะคะ ข้อ สี่ ค่ะ การใช้ภาษาที่สุภาพและเป็นมิตร เริ่มต้นบทสนทนาด้วยภาษาที่สุภาพ แสดงความสนใจต่อตัวสินค้าของผู้ขาย และความตั้งใจที่จะทำธุรกิจร่วมกันค่ะ
และนี่ก็คือเคล็ดลับการต่อรองราคาสินค้าจากจีนนะคะ หากพี่ๆคนไหนต้องการนำเข้าสินค้าจากจีนในจำนวนมากแต่ไม่รู้ภาษาจีนไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ทาง Ariyayapreorder มีบริการล่ามฟรี คอยเจรจาให้กับโรงงานจีนแล้วก็ร้านค้าจีนนะคะ เพื่อลดต้นทุนในการสั่งซื้อแล้วก็เพิ่มกำไรให้กับพี่ๆนะคะ และที่สำคัญบริการล่ามฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ หากพี่ๆคนไหนมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือต้องการสมัครสมาชิก ก็สามารถติดต่อช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะ อย่าลืมนะคะ สั่งสินค้าจากจีนต้อง Ariyayapreorder ค่ะบ๊ายบาย